ยมุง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 น่ารักไหมน่ารักไหม อืม ดูความน่ารักของน้องเขาดูซิดูสิคุณแม่จ๋า มาเที่ยว หาเด็กๆหน่อย เขาชื่อแก้วฟ้า เหมือนกับ วงหมอลำซิ่งเลยแก้วฟ้ามิวสิก <laughs> เห็นไหมความน่ารักเขา มุงมิงมุงมิงมุงมิงอ้าวดูความน่ารักกันหน่อยมาดูกันดูกันดูดิ เชือกนี้กอดได้นะ โอ้โหดูดิว้ายนอนแล้ว นอนแล้วได้เวลานอนแล้วน่ารักจะไม่มี โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ คนไหนมาก็หลงรักเขา โอ้โห ของแท้ของแท้ สวัสดีจ้าพี่นิดหน่อย มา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 ดูช้างนอน มาดูช้างนอน มาดูช้างนอน นอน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  นอนจ้านอน อืม หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย หลับแล้วหลับแล้ว โอ้หลับตาหลับสนิทเลยนะ หลับสนิทแล้วครับ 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 สวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี มาเยี่ยม น้องแก้วฟ้าด้วยนะครับเขาเป็นเพศเมียนะเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน เพศเมียเจ็ดเดือนเองแต่ตัวใหญ่แล้ว น้ำหนักสามร้อยกิโล สามร้อยกิโลแล้วนะ สร้างน้อยสร้างน้อยแต่ตัวไม่น้อยแล้วนะจ๊ะ ปุ้งปิงปุ้งมิงอ่าลุกแล้ว อ่าดูความน่ารักเขา นี่โอ้ยอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย นอนต่อนอนต่อโอ้ย ทิ้งตัวดูสิ มุงมิงมุงมิงครับผม อ้าว คนไหนมาพี่พเนตรช้างหลวงตกหลุมรักน้องทุกทีเลย นี่โอ้โหนอน เอาละเอาละมดละ มดขาแม่ละเอา มุทุมุทุอ่ามุดมุดมุด เล่นภาษาของเขาเด็กๆเนาะ โอ้โห อืม ดูสิ ดูความน่ารักของเขาดูสิทีบตัว ตึง ตึง อ่าอ่าน้อง น้องแก้วฟ้าก็จะมีสายจูงตรงคอนะ เวลาแม่เขาพาไปเดินก็ต้องใส่สายจูงนะ เพราะว่าเขาวิ่งซนดุกดุกดุก ไม่ใส่สายจูงไม่ได้นะ วิ่งชนรถเขาอีก <laughs> โอ้ย โอ้ย เต็มที่เลย เต็มที่เลยอ่ะเต็มที่เต็มที่ โอ้โหดูความน่ารักของเขา คนไหนไม่เห็นน้องแก้วฟ้านี่โอ้ใจละลายทุกคน มามามา นอนนอน นอนจ้านอน ช้างน้อยตัวบักใหญ่ สามร้อยกิโลนะครับอืม อืมเอาเต็มที่เลย เอาเต็มที่เลยตอนนี้เป็นเป็นนางเอก เป็นนางเอกแล้วตอนนี้เต็มที่เลยโอ้โหทำอะไรกองกลก้นมั่นละ เอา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  เอาเอาเอา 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 ตื่นละตื่นละ จะจับขากล้องกันแล้วจะจับขากล้องกันแล้ว ดูดูดู เออเวลาเราถ่ายก็พยายามอย่าให้เขาจับจับขากล้องได้นะ หันตูดมาให้ท่านผู้ชมได้ยังไง เอฟ ซี ก็ดูอยู่ อ๋อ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  มาพี่นิดหน่อยมามาดู น้องแก้วฟ้ากัน ดูความน่ารักเขานี่ดูความน่ารักเขา ดูความน่ารักเขา มุงมุงมุง มุงมุงเท่งมุง มุงมุงเท่งมุง มุงมุงเท่งมุงเอ่อ เวลาเราถอยออกไปนะก็จะจับขากล้อง จะจับขากล้องก็ต้องถอยออก มุงมุงเท่งมุง อ่าชัด มุงมุงเท่งมุงมุงเท่งมุง มุงเท่งมุงจะนอนละนอนละนอนละ นอนต่อนอนต่อแอตตึมแอตตึม แอตตึมแอตตึม โอ้ยดูท่าเขาสิ นี่ชู คุยกับท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับเนี่ย ก็รู้ว่าเราถ่ายเขา เล่นดียุกยิกยุกยิกตลอด โอ้ยน้องแก้วเนี่ยสุด ตัวโอ้ย รถแตกรถแตน โอ้รถแตกรถแตนละอ่ะท่านผู้ชม ตรวจป้าป้าถึงบริษัทเลย โอ้ย โชว์พุงโชว์พุงโชว์ความน่ารักให้แม่แม่พีหน่อยเดียว ใจละลายไปเลย ใจละลายไปเลย ละลายไปเลยอ้าย หงายท้องปางงาง กิ้งกือตกทาง อืมจิ้งกือตกสาง จิ้งกือตกสางโอ้ยดูดิดูท่าเขาจะมุดท้องแม่ไปแล้วเนาะข้ามไปฝั่งนู้นละ ไปละไปละ ไปละอ้าวเขาทำสำเร็จด้วยซะสิ อ่าข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเย้ อืมไอ้เย้ อืม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น กลิ้งตัว ไปละเรียบร้อย ท่านผู้ชม เรียบร้อยแม่จามจุรี อันนี้แม่น้ำผึ้งนะครับจามจุรีเป็นแม่น้องแฝดอันนี้ แม่แม่ผึ้งแม่ของ น้องแก้วฟ้านะครับ ฝรั่งชุดช้างนะครับ ฝรั่งมาเที่ยวช้างฝรั่งชุดช้าง สวัสดีครับสวัสดีจ้า ไอ้ น้องช้าง
Нахватил, нахватал много.
เราบันทึกภาพนะครับ ฝรั่งเขาจะมาบันทึกภาพ ฝรั่งก็มาบันทึกภาพลงช่อง YouTube เขา เห็น ไหม
Ничего себе. Там три штуки уже.
เขาก็ช่วย ช่วยโปรโมทให้นะ ตามสบายเลยครับตามสบายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยไม่เป็นไร สวยสวย อืม เดี๋ยว
Нет, он сам руками.
เราเราก็อยากได้เฟรมโอ้พี่มานาเลี้ยงอาหารโอ้ พี่มานาให้ตะกร้าหนึ่ง สองตะกร้าแล้วใช่ไหมโอ้โหเฮงเฮงปังปังเลยพี่มานา ไม่ธรรมดานะเนี่ย
Какие-то
แม่บุษบาโอ้ โอ้มาด้วยมาด้วยแม่บุษบาถ้ามาอยู่ช่องนี้นะขอบคุณนะแม่บุษบาเนี่ยผ่านพี่มานานะครับป้อนอาหารแม่ พังแม่ลูกอ่อนนะครับช้างแม่ลูกอ่อน ช้างแม่ลูกอ่อนอ่าอ๋อ
Слоненок, наверное, еще не ест такую пищу.
โอ้โหดูสิดูสิ เนี่ยธรรมดานะครับ พี่มานา แม่บุษบานะครับ
Мама сфоткала на те... Да. У тебя память кончилась, Ульян.
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
Снова.
โอ้โห ฝั่งนู้นแม่สุบา โน่นไปแล้วไปป้อนอาหารน้องช้างแล้วนะ แม่บุษบา แม่บุษบา เลี้ยงอาหาร สวัสดีจ้า โอ้ยเขารูปได้จับได้นะ เกาเกา อ๋อพี่มานาก็ไปให้อาหารอาหารช้างช้างป่วยช้างป่วย
Индийский.
มีสปอนเซอร์แอดกอง
Ну, то есть, есть африканский, есть индийский.
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายได้จ้า
Это индийский.
ทักทายได้นะครับ
Нет, вот это индийский. А какие больше? Африканские. Они огромные. В смысле, еще больше?
Да.
Больше, больше. Ну, и они по-другому выглядят.
ฝรั่งก็ชอบนะมาจับต้องช้างนะ
Как-нибудь мы с вами съездим.
อืม
Ой, он огурец уронил.
อื
Да, с такими нежные.
ม
Какие уши классные.
อืม
И они же такие тонкие.
นั่นช้างช้างป่วย กำลังขุนใช่ไหม
Пойдем.
ช้างป่วยช้างป่วย โอ้โห เห็นไหม เอฟ ซี มีช้างป่วยหนึ่งเชือกนะครับ มีช้างป่วยหนึ่งเชือกพี่มานาไปให้สองตะกร้า เอฟ ซี เอฟ ซี ให้มานะ เอฟ ซี ให้ป้อนนะครับขอบคุณแม่บุษบานะครับ อืม เออขอบคุณแม่บุษบาข้ามช่องนะ
Wanna go inside?
เข้าไปดูน้องไว้ดูน้อง ดูช้าง baby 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 ช้างแฝดครับ baby ครับนะไปเลยเขาเปิดให้แล้วไปไปไปเข้าไปดูเขาเปิดให้แล้วนะ อืม เราจะให้ดูช้างแฝด baby baby อันนี้แก้วฟ้าก็นอนแอ้งแมงอยู่นี่แหละ โอเคใช่ไหมถ่ายพอยางแม่พอเนาะ โอ้ย ขอบคุณนะครับแม่น้ำผึ้งตัวใหญ่ สุดสวย แม่น้ำผึ้งสุดสวย ซื้อกล้วยให้หน่อย แม่น้ำผึ้งสุดสวยซื้อกล้วยให้หน่อย เออเออเออ มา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  ซื้อให้ค่าอาหาร ให้อาหารช้างเนาะ